ร้อน
ตายตายตาย
สอง
ตาย
ควันออกมา
เฮ้ยโอ้โหอยู่กลาง
ตายให้ใหม่ย่องมาอยู่หลังโต๊ะปิงสี่
ตัวนึงอยู่ในแอดใหม่หนึ่ง
วิ่ง
ถังเช่าถังเช่า
ตัวนึง
สวัสดีครับวันนี้นะกลับมาสู่เกม rank ของพี่แหบไปแล้วนะครับในเกม Rainbow Six นะครับวันนี้มากับหลามกิ้นสี่คนนะก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับหลามกิ้นจะสามารถเอาชนะ สองเกมได้หรือเปล่านะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงแต่จากตามสถิติแล้วก็ ค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางแพ้นะ เป็นทีมที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับก็มาดูว่าวันนี้เป็นยังไงเนาะ
ผมไปตรวจโควิดมาแล้วผมไปตรวจโควิดมาแล้วคือผมไม่เสี่ยงสิบสี่วันผมไม่เจอใครเลยพี่แต่ว่าผมไปซักผ้าผมหลอนว่าผมก็ไปตรวจโควิดจนได้พี่
ด้วย
ปิดไม้อยู่นะน้องชาย แคชเชอร์เตรียมเจาะ
วันดาววันดาวไปบราเดอร์
ดาววันดาววันเล็บซับ
ไอ้ไอ้ไอ้อีกตัวอีกตัว อยู่ทางเอสอยู่ทางเอสชั้นหนึ่ง
โอเคมันพยายามเจาะยิงเจาะแตกไปแล้วอยู่ตรง
มันอยู่ข้างนอกออนปิงสอง
ดีมากๆดีมากๆ
ระเบียง
แคชเชอร์ไปทีนึงเดี๋ยวกูลองยิงให้ ไอ้แหบเดี๋ยวมันจะไปยิงกล้องกูมึงรอเลยตรงปิงอ่ะ
ได้พี่
เออมันจะเจาะอีกอ่ะมันจะยิงกล้องกูอีกอ่ะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอีกตัว ล่วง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 
ล่วงล่วง
เข้ามาได้ไง
กูจอบกูจอบ
ตายสอง
โอ้แอซิดแอซิดตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละตัวที่
ยังเหลือระเบียงอีกตัวนึง
coming now coming now I'm going coming now
ฟุกไปเลยฟุกไปโชว์ดิไปโชว์ดิ
support you support you ดู
ไปโชว์ดิ
หลังด้วย มาทางกวางมาทางกวาง
ข่วยเอ้ยโยนนี่หว่า
นอนครับลูกพี่
อย่าโยนดิ
เป็นสามเย็บ เป็นสามแพลน
ไม่มาดีๆเลยสัตว์
ผมเอง
ยอด
สวย
สุดยอดเอ็ดไหมเนี่ย
ดี
มาดีๆแตกไพ่ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
Dejavu เกือบเอ็ดเลยนะเว้ยพี่สุดยอดมากเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่ยังยัง
แต่กูยิง
สมกับเป็นนักแข่งตกอับที่กลายเป็นนักพากย์แทน
แม้แต่ว่าพูดถึงนักแข่งตกอับนี่ก็ระวังมันจะ
อะไรดีๆนะ
ไม่อยากพูดเยอะใช้คำว่าประสบการณ์ก็พอแล้วเมื่อกี้
ประสบการณ์สูงพูดไป
อืมประสบการณ์สูง
มาครับ มามามันเจ็บมันเจ็บโอเค
โดนเข้ามาแล้วห้องนอนอ่ามันไปอยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่งบอสบอสเข้าห้องน้ำไปแล้วบอส
ครับพี่ แบ็คเบียด
หน้าต่างเจ็บ
ห้องนอนสองตัวที่เห็น
เออเออเออโอเค
แบ็คเบียดตาย
โอเคหน้าต่างตายไปแล้วอีกตัวหนึ่ง
ฝั่งห้องเกมตัวหนึ่งอ่ะ
ว่าเดี๋ยวกูตายแน่เลยยังอยู่ที่ประตูตัวหนึ่งรอดีกว่า
แอดตาย ห้องนอนมีตัวหนึ่งล่าสุดไม่รู้ใครยิง
ใช่ห้องนอนมีตัวหนึ่งล่าสุดอยู่ตรงบันได
ยิงยี่ฟุกเสร็จมันไปไหนวะ ยิงฟุกเสร็จมันหายเฉย
อะไรนะเพื่อน
ตัวยิงมึงอ่ะ
เออนั่นแหละตัวนั้นตัวนี้แหละยิงกู พี่ปุ้ยจัดการไปแล้ว
จัดการไปแล้วจัดการไปแล้ว easy ดาวัน
ดาวันดุด easy
ดูนี่ตัวจ่อชิมิ เอาละสิบวิ
บอสมึงกด mark ดิบอส mark เหลืองให้ให้พี่พี่รู้อ่ะเออ
อยู่ข้างนอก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 นอกหน้าต่าง อาจจะเป็นเศรษฐี
Dejavu ไปแล้วครับผม Dejavu ไปแล้วจังหวะนี้สามสองหนึ่ง
โอ้
เซฟคิวเดสป่ะ เซฟคิวเดสเฉยป่ะ ถ้ามีตะปูตรงบันไดอ่ะมึงปล่อยก็ได้ฟุกมึงปล่อยแล้วไปเล่นในห้องก็ได้มันจะได้มีมุมไม่โดนสองไม่โดนสองทาง
ครัวนะครับ
แยบ
ครัว
เมื่อกี้มีวาคิลี่ดีนะ
เบนดิตกับคาอิดคิดว่าตัวอะไรดีครับ
ตัวที่มึงเล่นได้อ่ะคาอิดก็ได้คาอิดก็โคตรเก่ง
ของจะรูยิงล่างนะ อ๋อมึงจะพังตรงนี้เหรอ
เออเผื่อมันจะขึ้นบันไดแดงช่วยคอร์ส
อ๋อสเลดครับทุบแรงมากครับทุบไหนไม่รู้
อยู่ไหนวะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ประตูหลังประตูหลัง
ไม่ใช่บนหัวแน่ไม่ใช่บนหัวแน่
ทราบกำลังลงไปช่วย
ปิงห้าใช่ปะ
หลังประตูหลัง บี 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 บี
ตะปูมาช่วยนะตรงนี้
เออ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 
สถานการณ์จากทิศ W เงียบสงบ
ตรงนี้ยังไม่เข้าแต่มีเสียงโดด
เอ๊ก็เงียบ
ยิงได้บอส
ปิงหนึ่งเคาะปิงหนึ่งเคาะ
เหยียบน้ำ
ตายตาย
ใครเหยียบน้ำน้ำตรงไหน
ตรงปิงปิงลวดปิงลวด
ดิวิเซอร์ดรอปนี่
ตายตัว
นิดเดียวเองใต้ดินใต้ดินใต้ดินเลือดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
ตายตัว
โอ้โหไม่พ้นเจอแม็กซ์สแนป
กำลังลงไปช่วยใจเย็นโฮ
ชั้นสองตัวหนึ่งชั้นสองตัวหนึ่งฟุกระวังหลัง
ไอไอตัวในวาย
ยิงกูในห้องนอนอ่ะยิงกูในห้องนอน
ใกล้ตายแล้วบอส
วาย
หรือมึงจะปล่อยตรงนี้ก็ได้กูมีกูมีกล้องดูฟุกถ้ามึงจะ
ห้องครัวเหรอพี่
กูดูหลังให้เออมึงไปเล่น
ใช่ใช่
กูดูหลังให้
ห้องครัว ทางนั้นแหละทางนั้นแหละเออทางนั้นแหละ basement อะ bomb B อะมันบอก bomb B น้อง เฮ้ยเออมันมันเฮ้ยทำไมเสียงมันอยู่ขวาไอ้บอสวะใช่ไหม
เลดเพิ่งทุบมาพี่
เออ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 
แสดงว่าบนหัวยังอยู่เดี๋ยวรอบนหัวก่อนแหบดูกล้องบนหัวหน่อย
อืมกูดูอยู่เนี่ยกูดู
เอเอมันย้ำมาเอแล้วบอส
มีเสียงข้างหน้าผมด้วยตรงเนี้ย
ยังไม่เจอ
นั่นแหละตอนนั้นเลือดเหลือหนึ่งโอเคสวย ใช่มาทางนั้นละ
มันมันม้วนกับผมอยู่เนี่ย
เอ้ไอ้บอไอ้
อ๋อใกล้ก็ปิ๊งเลย
มาช่วยแล้ว
ไอ้ฟุกลงมาช่วยน้องมึงหน่อย
เฮ้ยเหี้ย
ตายบอตาย
บันไดบันไดบันไดใต้ดิน
โอเคโอเคโอเค
อ๋อได้ได้ดินคนละมุมไหมจบ
มันก็ได้แค่ทางเดียวใช่ไหมล่ะ
ฟุกคิดแล้วนะ
เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก็แตก
มาทาง นี้เลยฟุกเออ
Down to fifteen seconds.
ช่วย
Friendlies victorious.
ไหว
เสียงอะไร
Hostiles
ไอ้น้องคนนี้มันมั่วสุดๆไปเลยว่ะ
มันดุกดิกอยู่แถวนี้วะ มีเสียงบั๊กไม้ลอยอยู่ข้างๆผมหลอนจัดเลย
อืม
สุดยอดเลยครับพี่ชาย
ไป
ไอ้ฟุกก็เพิ่งยิงไล่
ไป
ยอด
มาจากมุมนั้นนะไอ้เหี้ยมันไม่เช็คเฉยไอ้เหี้ย
พวกเราคือทีมเวิร์ก
เออทำไมมันเดินตรงไปเลยวะ
<laughs> ไม่เช็คไม่มอง
อย่างกลัว
ไอ้บอยไปทำเหี้ยนอนอยู่เฉยแม่งไปเช็คเฉยเลย
อย่างกลัว
คือตอนแรกก็มีเสียงอยู่ตรงผมเว้ยมันเสียงบั๊กของไม้ลอยอยู่กับพื้นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
มาเรามาโชว์ให้ดีกว่า
ผมเลยหลอน
ถ้าเราบุกถ้าเราบุกชนะตานี้คือเราไม่ต้องอดทนอดกั้นเลยเว้ยเราจะ
ว่า
เนี่ย
แบบชนะไปเลยไปเล่นตาอื่นอ่ะ
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามนี่โกสองโกสามนะแสดงว่าฝีมือเรามันเหนือระดับไปอีกแล้วไม่ห่วง
เฮ้ย
กูจะเอา
อืม
แล้ว
<laughs> อะไรบอรี่มีไอตัวปาดคอ
ไลบรารีคือ
คำราม
ไหนวะ
ไปแล้วหนึ่ง
กูไล่มายังไม่เจอนะไอ้ฟุกเคลียร์ยังเหรอ
เฮ้ยมันโยน smoke ไว้มันโยน smoke ไว้มันอยู่ข้างใน site
ไอ้บอสมึงเจอยังเนี่ย
ไม่เจอพี่
โอ้ยยู แอลยู แอล ตัว ยู แอลตัว
You located a bomb.
เฮ้ยบอสบอสบอส
เฮ้ยหน้าผมหน้าผมจะปาดผมมาแดง
เรียบร้อย
ปาดแล้ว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 
อืม เฮ้ย ร้อน
ตาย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 คาเมล่าตาย
ร้อน
เฮ้ยอยู่สองตัวไก่แหบเลยครับใน site
กูอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยไม่ใช่ดิมูฟวูดเหรอใครวะน่ะ
อะไรวะ อ๋อ
เพื่อนเพื่อน
เวลาเยอะเวลา
นุ๊กนุ๊ก
อ่านชื่อหมด
เยอะ อ่าปิงสองตัวหนึ่ง
ในวาวตัวหนึ่งอะ
พี่พี่เออในวาวตัวนึงต้อง
ปิงสองก็น่าจะข้างนอกนี่หว่า
พี่ไม่ต้องผมทำลายโลกให้
โดนกูได้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่หลังกระจกตัว
มีปอมกูมีบอมกูแพน กูลืม
แพนเลยพี่แพนเลย
ปิงสองปิงสองปิงสอง ตั้งควันออกมา
Remaining.
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอยู่ซ้ายแอบซ้ายซ้ายป่ะ
ตาย
Defuser is online and active.
เออ
อุ้ย
ในวาวเหรอ
น่าจะพี่น่าจะ
หลบดิหลบดิหลบดิหลบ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 
หลบแล้วเล็งบอมได้นะทุกคน
เออหลบแล้วเรื่องบอม
เดี๋ยวพวกเราจะได้ผ่อนคลาย
อืม
เฮ้ยมึงใครอ่ะ
แล้ว
เฮียเล่นคอมตกใจมึง อุ้ยเฮียแม่งอ้อม ซ้าย
One friendly operator remaining.
โอ้ หลังบ้านฝั่งนี้
มาด้านหลังเรามีโดรนในห้องในห้องอยู่ในห้องละ
สวย
สวย
เม็ด เดียวอยู่
Op four neutralized. Mission successful.
สี่ศูนย์ว่ะสมแล้ว
สบายสบาย
เจอบอทปะเนี่ย
มันมันเจ็บหนักอยู่แล้ว
ฟอเรสว่ะ
เท่เท่เว้ย
<laughs>
เท่
<laughs> ฉีดสเปรย์ฮิว
โด
เท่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 
make play ว่าแบบซอมบี้ไล่มาแล้วแบบกูละเอาตัวรอด
จีวาเลนไทน์ เท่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 
ต่อเนื่องต่อเนื่องอย่ารีรอ
ต่อเนื่องต่อเนื่องไป ไอ้คนตะกี้นี่เขาน่าจะกดดักเรานะกูหมายถึงไอ้คนที่อยู่ในตี้เราอะ
ใช่พี่ <laughs>
กูกูเจอบ่อยมากคือกดดักแน่ๆ
เหรอ
ใช
ใช่จะเอาเขามาเล่นไปแล้วเขาอยู่เขาไปอยู่ใน
่
friend list ด้วยอะเขาก็ไม่ได้
<laughs>
แต่แต่ไม่ได้คุยใหม่อะเผลอๆได้เล่นคาเฟ่ด้วย
ว่าเล่น เล่นไปแล้วเหมือนเล่นไปแล้วเหมือนเหมือนตบเด็กอะด่าเราเซียนอะ
เผลอๆเดี๋ยวเราได้เล่นคาเฟ่
อืม
อืม เห็นได้บอกว่ายังไงก็ได้เล่นคาเฟ่
เออดีดีปากเริ่มดีแบบเนี้ยชอบ
ดีละดีละ
<laughs>
คอนเทนต์ไปคอนเทนต์
เออกลายเป็นคนปากดีดีกว่าแหบอย่าไปเป็นคนเครียดเลยเพื่อนคอนเทนต์อ่ะ
อ่า
ใช่มึงอย่าไปเป็นคนบ่นพูดมากอะไม่เอา
เออไปเป็นคนปากดีดีกว่า
อืม มาเลยบุกก่อนข้าพเจ้าชอบ
โอ้ยเจ๊เกียวโดนแบน
ไม่ไม่แบน
โอ้ยใช่ไม่ใช่เพื่อน
โดน
ไม่
เลือกไอ้
แย่ง
แบนไอ้เหี้ยโอ้โหไม่
เวน กูไม่ได้เล่นเลยไอ้สัส
เออ ไม่ได้โดนแบนแต่เสือกไม่ได้เล่นเออเจริญละ
<laughs>
เอาแล้วว่ะ
นี่ไม่ใช่เพื่อนนะพี่
ช่ำๆเลย
นี่ไม่ใช่พวกเราด้วยไอ้เหี้ย มอสซี่ได้แต่เดี๋ยวมันเดินมายิงกันเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยมันจะสปาว
เฮ้ย
<laughs>
ไปล่อมันเลย
อ่ะข้างหน้าไอ้ฟุก
มันจะระเปามันจะระเปา
ละกัน
เอามัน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 
มันอยู่ใกล้ประตูเลยบอสลองเจอ ตายเอ้าไอ้เหี้ยบอสตายแทนซะงั้น
โอ้โห
ล้มแล้วล้มแล้วตายเหรอตายแล้วตายแล้ว
อยู่ตั้งนานไม่ออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุ้มคุ้มแล้วเสียบอลไปถือว่าคุ้ม
<laughs>
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ในวายตัวนึงอ่ะใช่วายคิลี่อ่ะ
มีวาคิลี่เลย
ลงไปล็อกลงโดดลงไปล็อกเลยนะปะวะ
อ่าโดดมันเดี๋ยวคอมโบกับโดดผมปะล่ะพี่
ไป
อ่าเนี่ยหาหาอยู่หาอยู่หาอยู่ อยู่อยู่เนาะเนียนอยู่เนียนอยู่ปะนี่นี่อยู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 ่นี่ปิงแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยซีโฟต้องดูระวัง อ่าเป็นโนเป็นโน
ยังไม่มีใครมาสอนมันเลยเลย มันตัวเดียวมันตัวเดียว
วาตายวาตาย
โอ้ก็พูดสิ
เพื่อนยิงนะพี่
โอเค
เฮ้ยมีล่าข้างบน
แตกกันอื้อเลย
เฮ้ยโอ้โหตรงกลาง
ตายตายตายไอ้ล่าตาย
มีหน้าตายมีหน้าตาย
เทแล้วเทแล้วเทแล้ว
โอเคสวยสวยสวย ดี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 ไอ้ยี่ยิงกล้องวาคิลี่แตกไปแล้ว
วางได้
วิ่งโอ้ขอหน่อย
ตายตาย
สวย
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 เอ๊ะให้มันเล่นเป็นจิ๊กเกียวดีกว่ากูว่านะ
เฮ้ยพี่
<laughs>
ยิงเป็นสาม
ดูดิมันใช้ผมล่อผมนอนตายอยู่ที่บันไดอ่ะ
อะไร
ผีบันได
โอ้ทีเรามันเป็นเป็นงานขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ
ซี เอส ทีโอ เหรอ
ยอดเลยครับ
มันเป็นธรรมชาติ แล้วมันเกิดก็
เออมึงเล่นไปเถอะไอเวน
เออไอ้เหี้ยทำใจ
ทำใจ
ตรงนี้
<laughs>
รอบนี้ไม่
ทำจิตใจให้เบิกบานช่างเปรต
ไม่ได้โดนแบนนะแต่แต่โดนแย่ง
<laughs>
เฮ้ย โอ
โดดมายิงเหรอ
้ยไม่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 ยิงรูเดิมแหละกูพีไฟหน้าต่างไปไงมันไม่อยู่ไง เข้าใจป่ะ พีไฟหน้าต่าง
The defuser has been recovered.
เสร็จไปแล้วอ่ะแล้วก็มันออกมาตอนพีไฟเสร็จแล้วเย็ดแมม กูเต็ก ไม่ได้เล่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นโค้ดให้
ไล่เคลียร์ชั้นหนึ่งอยู่
เฮ้ยเสียงชั้นหนึ่งเยอะมากนี่
คุณโค้ดให้เดี๋ยว ยุ่งไหนอ่ะ
อ่าอยู่ชั้นหนึ่งครับ
ลงบันได อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยสองนี่สองสี่พูดผิด
เฮีย
โอ้โดนปาดหลัง
ไอ้ไอ้
พี่แหบเราจะโดน
ข่วยเอ้ยโดนแล้ว
นี่แหละเพราะว่าเสียงอันนี้มันเสียงคุ้นๆไว้ตัวนี้เลยล่ะปืนมันอ่ะ
โอ้โหแล้วกูมองไม่เห็นมันเฉย มันมาสองตัว
มาเสียบอกตัว
มันอยู่ชั้นหนึ่งสองตัวนะเนี่ย
แตกได้
โอเค
ใช่แล้วนี่ไงเจ๊เกียวผู้ไม่ได้ดูชั้นหนึ่งเลยด้วยซ้ำว่าลมอยู่ไหนไอ้แม่
แล้วแล้วไม่เจ๊เกียวมันไปทำไซวะไม่เข้าใจ
เออถ้ามึงจ่อใสอย่างนี้มึงต้องเล่นเจ๊เกียวหรอมึงใส่แว่นไปเห็นเหี้ยอะไรไม่เห็น
เออ อะ
อืม
The defuser is no longer in your possession.
มึงมาพัวพันพัวพันขาพันกันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเย็ดเก้
หุ้ยยิงพลาด
Down to one
โอ้
เฮ้ย
ด้วย
friendly.
ลงมาอย่างนั้นเลยเหรอ
Defuser has been secured.
ใช่มันลงมาแล้วมันก็แตกไปแล้ว
ลงถูกแล้วแต่ยิงพลาดเมื่อกี้
โจไปบอสเขาต้องลงยังไงสอนเด็กๆไป
ใช่ลงถูกแล้วเออ ไอ้บอสรีบตายแล้วมันออกไปคนนึงไอ้สัตว์ฝั่งมันอ่ะมึงรีบไปรี reset เรา เราหน้ามันเหลือสี่คน
โอ้ยมึงไปไหนบอส
มึงจะไปไหนเนี่ย
เอ
โอ้เย็ด
นี่ไง
อ
ลืม passive ทำงาน
อ่าน
อะดรีนาลีนมึงพูดเหมือนไก่อะดรีนาลีน
นี่ไง
เฮ้ยบอสเลือกตัวดิ
คิดอยู่
เคฟุกเราหนึ่งกูไล่เคลียร์อยู่
ซ้ายเจอ
ซ้ายเลยเหรอซ้ายใกล้เหรอไปเลยบอส
ซ้ายแบบอยู่ระหว่างประตูพี่ โอ้โหหัวโผล่นิดเดียว ซ้ายคือมันมันออกไม่ได้แล้วมันอยู่ซ้ายแน่ๆสักรูนึงพี่
ฟุกเราก่อน
มัน
นู่นนู่นนู่นสุดสายตา
castle อะมันปิดประตูตัวเองไว้
สุดสายตาต้องมีคนไล่เบเกอรี่คนนึง
หลังมาเกอรี่
ไอ้เหี้ยมันหลักมันอยู่ในบังเกอร์อ่ะ
ใช
แม่มันมีครึ่
่
แม่แบบมีชั้นสองคนนึง
งตัว เรา เราโผล่ทั้งตัวเลยอ่ะ
ยากหน่อย
ชั้นสองคนนึงแอบ
โอ้
ล็อกอยู่
เพราะให้เพื่อนเข้าหลังอ่ะแต่มันปิดประตูไว้
ลงมาแล้วแอบ
ไอ้เหี้ยน่ะตายไปแล้วเบเกอรี่อ่ะ
ไม่รู้ลงฝั่งไหนวะเหมือนวิ่งผ่านบนหัวไปเมื่อกี้ แต่ชัวร์แน่นอนเห็นรอยเท้า ล็อกหลังอยู่นะ ไม่กลับไว้มา
เคลียร์แล้ว
แอบยิงกล้องยิงกล้องยิงกล้องเหลี่ยมให้กูยัง ยิงไงนะ
เคลียร์แล้วพี่
ยิงกล้องนี้หน่อยอ๋อ
เสียงมันอยู่บนหัวแน่นอน มันไม่มันไม่ล้อมลงมาวะทำไมวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงมึงสู้มึงเล่นกับตรงนั้นไปก็ได้
เออกูเหมือนกูได้ยินเหมือนกันนะปุ๊
กูเล่นกูเล่นตัวนี้
ใน site หนึ่งใน site หนึ่ง
ตรงนั้นมุมนั้นมุมซ้ายนะ เฮ้ยหลังมาปะวะ
เฮ้ยมาหลังเข้าแล้วคาเวล่าว่าแล้วทำไมไม่ลง คาเวล่าแหบ
มึงต้องไล่มาเลยปุ๊
ไล่อยู่ไล่อยู่ไปแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
อุ้ย
เจอทางมึงเพื่อนตายไหม
ชิบมองไม่เห็นเลยหลังบอม
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูเดินป่าแล้วฟุกไอ้เหี้ยมันหนีโคตรไว
โอเครู้เรื่อง
แม่งต้องไล่เลยว่ะ คือมันดักแม่งวิ่งอ้อมมาฝั่งนี้เจอกูเจอกูอีกฝั่งเหี้ย แต่ต้องเลิกเคลียร์รอบไซส์ละต้องเคลียร์ข้างบนก่อนเลยไกลๆเลย ปวดจัด
ไปเคลียร์กันเอ๊ะ
คาเวล่าพี่มันไม่ยอมโผล่พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ แล้ว
ต้องต้องต้องสามละต้องสามต้องสาม สอง
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าสลับฝั่งกัน
สลับฝั่งแล้ว
เวลามันรวนรวน
อันนี้มัน
มันเอาเรื่องเหมือนกันก็มันปวดพวกมึงปวดหัวอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ได้เวลาเอาคืน
ได้เวลาเอามัน มา เออ กูเล่นตรงไหนกูเล่นตรงนี้ไงนะมึงเล่นกูเล่นตรงนี้นะ
เดี๋ยวผมเล่นบันไดเหลืองก็ได้ผมเล่นบันไดเหลืองให้
โอเค เฮ้ยมึงจอดเจ๋งมากเลยครับ
โดนโดนเข้าไซส์ไปสามตัวทางนี้ทางนี้ สามตัว
กอหน้าต่างยับเลย ห้อยอยู่
แต่มันไอ้เหี้ยแต่ว่าเราไม่มีใครไปยั้งมันในในเปียโนเลยใช่ไหมเนี่ยเราถ้ามันเข้าเปียโนยึดเปียโนได้ง่ายเลยนะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยระเบิดมันจะเข้ามันจะยึดเปียโนนะมันจะยึดเปียโนนะ
พลาด ยังไม่เข้าครับ
เปียโนเหรอหรือไง
กล้องหน้าต่างให้
ตายสอง
เปียโนไม่
ไม่
จะเหลือเปียโนปะ
อุ้ยเฮ้ยห้องน้ำเข้ามาแล้วสัตว์เอ้ย ออกไปยิงพลาด ห้องน้ำเปียโนตัวหนึ่งเปียโนตัวหนึ่ง เปียโนอยู่ปิงห้าปิงห้าตัวหนึ่งปิงห้าตัวหนึ่งชิดเลย สองตัวสองตัวสองตัว
ทุบลวดตรงอ่ะแฮทแดง
อยู่บันไดแดงตัวหนึ่งแล้ววิ่งเข้าไปตัวหนึ่ง
อยู่ซิกอ่ะเนี่ยปิงห้าปิงห้า
ซิก้า
สองห้าสองประตูอยู่สองประตูอยู่
สองตัวสองตัวมีมีตัวหนึ่งอยู่
แล้วใครไม่เป็น
แฮทใหม่ใต้แฮทใหม่ย่องเข้ามาอยู่หลังโต๊ะใต้แฮทใหม่ย่องเข้ามาอยู่หลังโต๊ะปิงสี่
อีกตัวหนึ่งอยู่ใน
หลังโต๊ะตาย
โอเค
โอเคอีกตัวนึงอยู่ในคิดมานะเอ้ยอยู่ในคิดมาอยู่ตรงนี้ปิงห้า
มาหมดเลยอ่ะประตู ประตู
ตัวหนึ่ง
แฮทใหม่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 หลังแฮทใหม่
โยนระเบิดมันโยนระเบิด คอมโบกัน
ตรงไหนมาไม่ได้ขาวเหรอ
ยิงกล้องแล้วยิงกล้องแล้ว
ทางเดิน
นี่นี่นี่ ในคิดมัดหนึ่ง
ใช่ในคิดมัดอ่ะ มา
Fifteen seconds.
สิบห้าวิสิบห้าวิ คลิกบ้านหนึ่งแล้วก็แฮตใหม่ หนึ่ง
One friendly remaining.
อุ้ย
One op four remaining. Five seconds to go.
อยู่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 ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ โอเค
เอา ว่ะ
You're out of time.
อยู่ห้องน้ำ
มันนิ่ง
ช้าไปนะไอ้หนู
อืม
คอมโบกันพี่มันสแกนตีนผมแล้วเราเสลียดโยนระเบิดใส่ผมเลยโอ้มแตก
มันเล่นเป็นงานอยู่มันเล่นเป็นงานอยู่ ฝั่งบันไดขาวเมื่อกี้มีตัวนะ
เฮ้ย
ทุกสวย
ไม่ไหวแล้วเลือดเลือดน้อยกำลังจะกลับซ้าย
เป็นไงตรงไหนมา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  ไม่ไหวก็กลับซ้ายไป
หน้าต่างข้างนอกมี
กูจากชั้นบนโอ้กลับไม่ทันว่ะ
มันตายใครยิงกันวะตรงบันไดขาวอ่ะ
มันนอนยิงจากข้างนอกเลยพี่
ใช่เออ กูว่าอยู่มึงโดนยิงอยู่ตรงไหนข้างนอกบันไดขาวอ่ะ
ใช่ใช่ข้างนอกบันไดขาว
อ๋อมันล็อก
มุมโคตรดี
มันล็อกบันไดนี่เหรอ
ตรงนี้ก็จะเข้าตรงนี้ก็จะเข้า
เบเกอรี่เนี่ยเข้าแล้วมั้ง
ใช่
อุ้ย
เบเกอรี่เข้าแน่ๆ
เบเกอรี่โดนยึดแล้ว
เบเกอรี่เข้าแล้วเข้าแล้วอยู่หลังตรงนี้เลยแอสแอส
ไอ้เหี้ยไอ้บอสต้องดูนะบอสดูนะ
แอสแอส
ครับผมดูอยู่
โอ้ยเยอะตรงห้องเย็นแม่งนิดเดียวว้าวว้าว โทษเลย
โดน
โอ้โห
One friendly
โดน
เฮ้ยเอ้ย
operator remaining.
ของเราไม่มี ทำไมเรา
โอ้โห
ไฟฟ้ามันแตกเพราะอะไร อะบอส
Mission failed. All friendlies were eliminated.
ไฟฟ้าน่าจะแตก ครับ
ฮะ
โทษเลยเออ
ไม่รู้แตกเพราะอะไรเหมือนกัน
มันมีทำลายไฟฟ้าป่ะกูไม่รู้
ไม่เห็นนะ
เอ้าเออ
อาจจะเจาะมาจากข้างบนหรือเปล่า
ไม่ใช่บางบนมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอา
ติดแต่ดุลีไว้ยังเฉยอ่ะ
Bandit ไปกูเอา Bandit ไปกูเอา Bandit เองกูเล่นไม่ดีตอนนี้กูเล่นไม่ดี
ข้างบนติดแค่ดารุณีน่ะแต่ไม่ติดไฟฟ้า
เช็คเกียวเช็คเกียว
มัน
กูเอา Bandit ไป
ระวังมันใช้อ๋อรอบนี้เรากันใหม่อีกรอบเหรอ
กูทำให้มันไม่โดดออกมาไงตอนเรียนฟอสแตกไงแค่นั้นเอง
เออเอาไฟฟ้ามาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่ไอ้ฮะกูรู้โอเค
เป็นงานเป็นการหน่อยเป็นการเป็นการหน่อย
ถังเช่าถังเช่า
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ตายตัวแล้ว
แอดแอดอยู่ตรงนี้
สวยว่ะ
มันไม่เห็นกล้องมันกลัว
Loading new mag.
โอ้ กล้องนี้มันไม่ยิงกันแล้ว
บอสบอส
ไอ้บันไดขาวมาอีกตัวนะ
บอสยิงตรงนี้ยิงได้ปะ
ไอ้พี่
ทางเข้าบันไดขาวจะมา
บอสมีปืนที่มันดีกว่านี้ปะโอเคได้ละ
เอ๊ะ
Camera activated.
มันยิงมุมกล้องตรงนั้นได้ กล้องเหี้ยนะกล้อง
ไอสัตว์เอ้ยโดนอยู่ข้างหูกูไอ้เหี้ย
กล้องเบเกอรี่ไม่มีเหรอวะ มันจะระเบิดมันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้วไม่เป็นไรนี่
ตายตัว
สวยสวย
อย่าไปส่องกับแม่งอย่าไปส่องกับแม่ง
อยากปาซีโฟอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโดนระเบิดไปมุ้ย
มันโดนไฟฟ้าโดนระเบิดมันโดนไฟฟ้ากูวะ
บอสบอสไฟเข้าแล้วบอส
มาแล้วมาแล้ว
เอาอยู่
ลงมาก่อน
นอนแม่ง
นอนแม่งเลย
ยิงโดนทิ้งแม่งละ
เข้าแล้วนี่ชิดนี่สองตัวสองตัว
ระเบิดพังละ
บอสมึงหาจังหวะไปอยู่มุมมุมนึงได้ป่าวะ คนละมุมกับกูอะแม่งมุมเดียวกันเลยไอ้เหี้ย
ครับพี่
เออมันตามมึงไปแล้วมันตามมุมมึงไปแล้ว
แม่งรู้มุมผมแล้วผมจะซ้อน
มึงมึงดูหลังให้กูพวกกูก็ได้บอสแหบแหบ
ไม่ได้พี่ผมเข้าไม่ได้
Op four has located a bomb.
ก็แค่ดู อย่างเดียวอย่าให้มันตุยหลังเราอะอย่าให้มันเข้าทางประตูใหญ่อะ
You know what to do.
ดี อุ้ย
Fifteen seconds.
หัวมันเล็กจังวะไอเอสเนี่ย แอบ
One friendly remaining.
โอ้ยเย้ย
แผดเท้าผม
One Op four remaining. Op four has placed a defuser near a bomb.
วางไหน วะ
Destroy it.
ในนั้นแหละหรือเปล่า
น่าจะหลังชั้นขวา
Located.
เฮ้ยเหี้ย
Protect the bombs and disable the defuser.
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยจอห์นวิกเหรอ
Mission failed.
<laughs>
เฮ้ยมึงมีเวลาเอาปืนพกมึงเอาปืนกลออกมาตั้งเยอะมึงจอห์นวิกเฉย ตอนนี้กูเล่นไม่ดีเท่านี้ กูยิงไม่ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโหรอบซ้ายผมยิงสุดๆแล้วพี่ จริง
เออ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 
อ่า
คือเมื่อกี้มีมีเวลาเอาปืนขัดเอาปืนใหญ่ออกมาขัดสีชวีวันแบบว่าได้เลยนะไม่เข้าใจปะ
เอามา มันได้ยินเสียง reload มันจะใส่เลยพี่ ปืนปืนนั้นมัน reload นานกว่า โอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับหลามกิ้นเนี่ย ก็ยังคงฟอร์มนะครับ ดีแต่ดีไม่สุดนะฮะก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะ ก็มาดูกันว่า อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอ่าในส่วนของการเล่น rank นะครับของหลามกิ้นนะครับนะก็ อี พี หน้านี่ก็อาจจะเป็นหลามกิ้นนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครที่ดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะติดตามและมีคลิปใหม่ๆนะครับออกมาทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แหบก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ